สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HangAround Channel นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกเลยนะคะ ที่หญิงจะมาแนะนำตัวว่าตัวเองเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนมาได้ยังไงและใช้งบประมาณเท่าไหร่นะคะ ไม่แน่ใจว่ามีเพื่อนๆอยากทราบไหมแต่ว่าหญิงอยากเล่านะคะ <laughs> ถือว่ามาเม้ามอยให้ฟังแล้วกันเนาะพอดีว่าหญิงมีโอกาสได้แชร์ story IG เกี่ยวกับชีวิตตัวเองไปนะคะแล้วก็มีเพื่อนๆใน IG ทักกันมาเยอะมากๆเลยนะคะว่าเอาหญิงแกอยู่ไหนไม่ได้อยู่ไทยหรอแล้วแบบไปได้ยังไงใช้งบเท่าไหร่แชร์ให้ฟังหน่อยได้ไหมนะคะหญิงก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวหญิงใช้โอกาสนี้นะคะมาทำคลิปแนะนำให้เพื่อนๆฟังดีกว่าเพื่อที่จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะคะที่มีความคิดที่อยากจะย้ายประเทศค่ะยังไงนะคะก่อนอื่นเลยรบกวนเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หญิงทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ งั้นก็เริ่มเลยละกันเนาะขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะชื่อหญิงนะคะแล้วก็ปีนี้อายุ 27 ปีแล้วค่ะตอนนี้มาเป็นออแพร์อยู่ที่ประเทศเยอรมนีค่ะตอนนี้นะคะหญิงมาเยอรมันได้ 6 เดือนแล้วค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวหญิงขอเล่าก่อนเนาะว่าโครงการออแพร์ที่หญิงมาเนี่ยเป็นโครงการอะไรนะคะโครงการออแพร์เป็นโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะและเปิดโอกาสให้เราได้มาลองใช้ชีวิตต่างประเทศเป็นระยะเวลา 1-2 ปีนั่นเองนะคะซึ่งระยะเวลาการอาศัยอยู่เนี่ยขึ้นอยู่กับประเทศนั้นๆที่เราไปเลยค่ะแล้วก็ที่หญิงเลือกมาโครงการนี้นะคะเพราะว่าใช้งบประมาณ ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยถ้าเทียบกับโครงการอื่นๆนะคะคือน้อยที่สุดเท่าที่หญิงหาได้แล้วนะคะประมาณ 2-3 หมื่นเท่านั้นเองค่ะซึ่งงบประมาณที่หญิงแจ้งไปนะคะเป็น งบประมาณที่รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าเครื่องบินค่าวีซ่า ค่าเดินทางค่าเตรียมเอกสารต่างๆนะคะคือรวมทุกอย่างแล้วเลยค่ะซึ่งบางคนมาฟรีนะคะมาฟรียังไงเดี๋ยวหญิงจะเล่าให้ฟังเนาะแต่ว่าโครงการนี้นะคะ เราจะต้องไปอาศัยอยู่กับ host family เท่านั้นนะคะแล้ว host family นะคะก็คือครอบครัวที่จะมาอุปถัมภ์เรานะคะให้เราไปอาศัยอยู่กับเขาแล้วก็กลายเป็นหนึ่งในครอบครัวของเขานะคะเดี๋ยวต่อไปหญิงขอเรียกสั้นๆว่า host นะคะสวัสดิการต่างๆนะคะหลักๆที่เราจะได้จากโครงการ Aupair นะคะก็คือ1เลยก็คือสามารถอาศัยอยู่ประเทศนั้นๆเป็นระยะเวลา 1-2 ปีนะคะขึ้นอยู่กับประเทศที่เราไปเนาะ2นะคะก็คือเราจะได้ห้องพักส่วนตัวนะคะซึ่งบางบ้านนะคะ host ให้ห้องน้ำส่วนตัวกับเราด้วยบางบ้านเราต้องไปแชร์ห้องน้ำกับ host นะคะหรือบางบ้านนะคะ host ให้บ้านพักกับเราทั้งหลังเลยค่ะแบบส่วนตัวไปเลยอยู่คนเดียวไปเลยนะคะก็คือกินฟรีอยู่ฟรีไปเลยค่ะ3นะคะเราจะได้ Pocket Money รายเดือนนะคะหรือค่าขนมรายเดือนนะคะซึ่งค่าขนมรายเดือนเนี่ยแต่ละประเทศได้ไม่เท่ากันเนาะ4นะคะค่า อาหารครบ3มื้อนะคะคือเรากินอยู่กับ host ไปเลยนะคะ5นะคะคอร์สเรียนภาษาที่ ของประเทศที่เราไปนะคะอย่างหญิงมาเยอรมันเนาะหญิงก็จะได้คอร์สเรียนภาษาเยอรมันด้วยค่ะ 6 นะคะวันหยุดพักร้อนราย วันหยุดพักร้อนรายปีนะคะ วันหยุดพักร้อนรายปีคืออะไรเดี๋ยวหญิงจะเล่าให้ฟังเนาะประสบการณ์การใช้ชีวิตต่างประเทศค่ะ อันนี้คือสวัสดิการหลักๆที่เราจะได้จากโครงการออแพร์นะคะแล้วก็ที่หญิงพูดไปก่อนหน้านี้นะคะเราไม่ได้ฟรีๆนะคะเราจะต้องแลกกับการช่วย host เลี้ยงลูกค่ะดังนั้นนะคะคนที่จะมาเป็น host family ให้เราได้นะคะจะต้องมีลูกแล้วเท่านั้นค่ะหลายคนนะคะก็เลยเรียกโครงการนี้ว่าโครงการพี่เลี้ยงเด็กค่ะสำหรับคนไทยนะคะเรามาเป็น Aupair ได้2โซนหลักๆด้วยกันค่ะ1เลยนะคะประเทศอเมริกา2นะคะโซนยุโรปค่ะออแพร์อเมริกานะคะเท่าที่หญิงทราบนะคะก็คือจะต้องอายุไม่เกิน27 ปีนะคะแล้วก็มีประสบการณ์การเลี้ยงเด็กมาก่อนเท่านั้นและที่สำคัญนะคะต้องใช้บริการผ่านเอเจนซี่เท่านั้นค่ะเรานะคะไม่สามารถทำเรื่องมาเป็น Aupair ที่อเมริกาเองได้นะคะดังนั้น Aupair อเมริกานะคะค่าใช้จ่ายก็เลยจะค่อนข้างสูงนิดนึงขึ้นอยู่กับเอเจนซี่ที่เราใช้บริการค่ะออแพร์โซนยุโรปนะคะสำหรับอายุนะคะจะค่อนข้างกว้างมากๆเลยค่ะมีตั้งแต่อายุ 19 ปีไปจนถึง 30 ปีเลยค่ะขึ้นอยู่กับประเทศนั้นๆนะคะที่เราไปเนาะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์การเลี้ยงเด็กมาก่อนและที่สำคัญนะคะเราทำเรื่องมาเองได้เลยค่ะทำเรื่องมาเป็น Aupair ยุโรปเองได้โดยที่ไม่ต้องใช้บริการผ่านเอเจนซี่เลยนะคะดังนั้นนะคะค่าใช้จ่ายก็เลยจะถูกกว่าออแพร์อเมริกาค่ะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีความมั่นใจในเรื่องของการเตรียมเอกสารหรือไม่มีเวลาเตรียมเอกสารนะคะอยากจะใช้บริการผ่านเอเจนซี่เพื่อมาเป็น Aupair ที่ยุโรปนะคะก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะแต่ว่าในส่วนตัวของหญิงนะคะหญิงทำเรื่องมาเองค่ะทำเรื่องมาเองทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการเตรียมเอกสารการเตรียมตัวการสัมภาษณ์กับ host การสัมภาษณ์กับสถานทูตนะคะก็คือหญิงทำเองหมดเลยเนื่องจากหญิงต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะเดี๋ยวยังไงคลิปต่อไปเนาะหญิงจะมาทำคลิปว่าหญิงเตรียมตัวยังไงเตรียมเอกสารอะไรบ้างแล้วค่าใช้จ่ายแต่ละอย่างอะเท่าไหร่นะคะรวมไปถึงทั้งการสัมภาษณ์กับ host แล้วก็การสัมภาษณ์กับสถานทูตด้วยเนาะเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่สนใจอยากจะมาเป็น Aupair ที่เยอรมนีนะคะหญิงนะคะมาเป็น Aupair โซนยุโรปเนาะก็คือที่ประเทศเยอรมันที่หญิงเลือกเยอรมันเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยนะคะก็คือ host เยอรมันเนี่ยเยอะมากๆเลยอันนี้หญิงเล่าจากประสบการณ์ตัวเองเนาะหญิงไม่แน่ใจคือหญิงไม่ได้มานั่งนับว่า host ประเทศไหนเยอะที่สุดเนาะแต่จากประสบการณ์ที่หญิงหา host มานะคะเพราะว่าหญิงไม่ได้หา host แค่ประเทศเยอรมนีนะคะหญิงหาทั้งเนเธอร์แลนด์สวีเดนเดนมาร์กนอร์เวย์นะคะก็คือทุกประเทศที่ คุณสมบัติของหญิงนะคะสามารถไปเป็น Aupair ที่ประเทศนั้นได้แต่จากประสบการณ์ที่หญิงเจอมาคือประเทศเยอรมันนะคะคือแบบ host เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะจนสุดท้ายหญิงก็ได้ host เยอรมันมาหลังจากจบโครงการออแพร์เยอรมันนะคะเราสามารถต่อยอดได้ค่ะหรือว่าเปลี่ยนวีซ่าไปเป็นอย่างอื่นได้อย่างเช่น ไปเป็นวีซ่าอาสาสมัครนะคะวีซ่า Ausbildung หรือว่าสายภาษา เรียนป.โท เรียนภาษา หรือว่าเป็นวีซ่าแต่งงานก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ สิ่งที่ออแพร์เยอรมันหรือตัวหญิงได้นะคะ หญิงจะขออนุญาตแบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆค่ะ ส่วนแรกเลยนะคะ คือสิ่งที่เราจะต้องได้ตามกฎของโครงการค่ะ แล้วก็2นะคะ สิ่งที่ host ของหญิงนะคะ offer ให้เพิ่มเติมจากกฎของโครงการค่ะ สิ่งที่ได้จากตามกฎของโครงการนะคะก็เลยสามารถอาศัยอยู่ที่เยอรมนีได้เป็นระยะเวลา
หนึ่งก็คือ
1 ปีค่ะ 2 นะคะ ได้ห้องพักส่วนตัวค่ะ ในกรณีของหญิงนะคะ หญิงได้ห้องน้ำส่วนตัวด้วยข้อ3นะคะ ค่าขนมรายเดือนของเยอรมันนะคะ อยู่ที่ 280 ยูโรค่ะ แต่ว่าของหญิงนะคะ หญิงได้เยอะกว่านั้นนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เยอะมากนิดเดียวจริงๆ ก็คืออันนี้เป็น host เป็นคน offer ให้นะคะ 4 นะคะ อาหารครบ 3 มื้อเลยค่ะ เรากินฟรีอยู่ฟรีไปเลยนะคะ ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตหรือใดๆเลยนะคะ 5 ค่ะ ค่าเรียนภาษาเยอรมันจำนวน 600 ยูโรต่อปีนะคะ แต่ว่าถ้าค่าภาษาถ้าแพงกว่านั้นเราจะต้องจ่ายส่วนต่างเองเนาะ ยกตัวอย่างเช่น ค่าเรียนภาษาเยอรมัน 1,000 ยูโร host จะต้องจ่ายให้เราตามกฎของโครงการนะคะ 600 ยูโร และอีก 400 ยูโรเราต้องจ่ายเองค่ะ แต่ว่า host บางท่านนะคะ ก็ครอบคลุมค่าใช้จ่ายการเรียนภาษาเยอรมันให้ทั้งหมดเลยค่ะ กรณีของหญิงนะคะ host ครอบคลุมให้ทั้งหมดค่ะ หญิงไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้ว 6 นะคะ วันลาพักร้อนรายปีอย่างน้อย 24 วันต่อปีค่ะ อย่างที่หญิงแจ้งไปเนาะว่าสวัสดิการต่างๆนะคะ เราไม่ได้มาฟรีๆเนาะ เราจะต้องแลกกับการช่วย host เลี้ยงลูก ดังนั้นนะคะ การช่วย host เลี้ยงลูกหญิงจะถือว่าเป็นหนึ่งในงานของออแพร์ค่ะ หญิงก็เลยขออนุญาตเรียกว่าการทำงานเนาะ ดังนั้นเราก็เลยมีวันหยุดค่ะ ตลอดระยะเวลาของโครงการเราจะต้องช่วย host เลี้ยงลูกเพื่อแลกกับสวัสดิการที่เราได้เนาะ ดังนั้นมันก็เลยมีวันหยุดพักร้อน มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ7นะคะ คือหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ หรืออย่างน้อยหยุด 2 วันต่ออาทิตย์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราช่วย host เลี้ยงลูกทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะคะ แล้วเสาร์อาทิตย์เราก็จะฟรีนะคะ ก็คือหยุด แต่ว่า host บางบ้านนะคะ ก็ไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ อาจจะเป็นหยุดจันทร์อังคารหยุดพุธศุกร์หรืออะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าอย่างน้อยต้องหยุด 2 วันต่ออาทิตย์นะคะสำหรับออแพร์โซนยุโรปเนาะ แล้วก็สิ่งที่ host หญิงนะคะ offer ให้เพิ่มเติมจากกฎของโครงการนะคะ ก็คือ 1 เลยตั๋วเดินทางรายเดือนรอบรัฐที่หญิงอยู่เลยนะคะ ไม่ใช่แค่เมืองที่หญิงอยู่เนาะแต่เป็นรัฐที่หญิงอยู่เลยค่ะ ไม่ว่าหญิงจะไปเมืองไหนถ้ายังอยู่ในเขตของรัฐนั้นนะคะ หญิงสามารถเดินทางฟรีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเดินทางด้วย bus train หรือ tram นะคะ ก็คือ host จ่ายให้หมดเลยนะคะ host หญิงคือแบบใจดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ซิมการ์ดกับอินเทอร์เน็ตรายเดือนนะคะ อันนี้ host หญิงก็จ่ายให้ค่ะ แล้วก็กรณีที่เราไปเที่ยวกับ host นะคะ host ก็จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายให้เราทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเที่ยวค่ากินค่าเดินทางเนาะ อันนี้สำหรับ host หญิงนะคะ กฎการทำงานนะคะ หรือกฎการที่เราจะช่วย host เลี้ยงลูกนะคะ มากน้อยแค่ไหนแต่ละประเทศไม่เท่ากันเนาะ อย่างของเยอรมันนะคะ จะต้องช่วย host เลี้ยงลูกไม่เกิน 30 ชั่วโมงต่อ 1 อาทิตย์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น คือทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะคะ วันละ 6 ชั่วโมง และเสาร์อาทิตย์ก็คือหยุดนะคะ อย่างที่บอกไปว่า host บางบ้านอาจจะไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราคุยกับ host ยังไงนะคะ อาจจะแบบทำงานจันทร์ถึง จันทร์ถึงพุธแล้วก็พฤหัสหยุดแล้วก็ทำอีกทีวันศุกร์ถึงเสาร์แล้วก็หยุดอาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะคือแล้วแต่แต่ว่ากฎก็คือห้ามเกิน 30 ชั่วโมงต่ออาทิตย์นะคะ และอย่างน้อยหยุด 2 วันต่ออาทิตย์ค่ะส่วนเรื่องของงานพาร์ทไทม์หรือว่า mini job นะคะสำหรับวีซ่าออแพร์นะคะไม่สามารถทำงานได้นะคะ ที่เห็นทำกันคือผิดกฎหมายนะคะ แต่ว่าถ้าเราจบ Aupair ของประเทศนี้แล้วเราสามารถไปเป็น Aupair ประเทศอื่นได้ค่ะ ไม่ได้กำหนดว่าต้องเป็นแค่ครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้นตราบใดที่คุณสมบัติของเรายังไม่เกินหรือว่ายังตรงอยู่นะคะ ก็คือสามารถไปเป็น Aupair แต่ละประเทศได้เรื่อยๆเลยค่ะส่วน Aupair ในยุโรปประเทศอื่นๆนะคะกฎก็จะคล้ายๆกันค่ะ ที่ต่างกันเท่าที่หญิงจำได้นะคะ ก็คือจะ1เลยเรื่องของอายุ 2 คือชั่วโมงการช่วย host เลี้ยงลูกหรือชั่วโมงการทำงานนะคะ แล้วก็ 3 คือ pocket money หรือค่าขนมรายเดือนค่ะ เท่าที่หญิงทราบนะคะ ประเทศที่ได้ pocket money เยอะที่สุดน่าจะเป็นนอร์เวย์ค่ะ ประมาณ 23,000 หรือ 24,000 ต่อเดือนค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็นอร์เวย์อยู่ได้ถึง 2 ปีต่อวีซ่าเลยนะคะ ก็คือไปเป็น Aupair ที่นอร์เวย์ได้ 2 ปีเลยค่ะ แล้วก็ได้ค่าขนมค่อนข้างเยอะต่างจากประเทศอื่นในยุโรปเนาะ คนไทยนะคะไม่สามารถไปเป็น Aupair ในยุโรปได้ทุกประเทศนะคะ จะมีแค่บางประเทศเท่านั้นที่มีวีซ่า Aupair สำหรับคนไทยอย่างถูกกฎหมายนะคะ เท่าที่หญิงจำได้เนาะ ก็จะมีประมาณ 10 ประเทศ 11 ประเทศประมาณนี้นะคะ จะมีเยอรมัน เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม เดนมาร์ก สวีเดน ออสเตรีย อะไรอีกอะ เอาใหม่ เอาใหม่เนาะ <laughs> เยอรมัน เนเธอร์แลนด์ ออสเตรีย ฝรั่งเศส สวีเดน เดนมาร์ก นอร์เวย์ สวิตเซอร์แลนด์ ฟินแลนด์ อะไรอีกอะขอดูสคริปต์ <laughs> เยอรมัน เนเธอร์แลนด์ ออสเตรีย ลักเซมเบิร์ก สวีเดน นอร์เวย์ เดนมาร์ก ฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ ก็ฟินแลนด์ ใช่ 10 11 ประเทศ ดูสคริปต์ก็จบแหละ <laughs> ค่ะ อาจจะมีเยอะกว่านี้เนาะ แต่เท่าที่หญิงจำได้มีประมาณนี้ แล้วก็ที่หญิงแจ้งไปคือประเทศที่มีวีซ่า Aupair สำหรับคนไทยอย่างถูกกฎหมายนะคะ ก็ อันนี้นะคะก็จะ <coughs> เป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะเกี่ยวกับโครงการออแพร์นะคะที่หญิงทราบเนาะซึ่งถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจที่จะเป็น Aupair ประเทศอื่นที่ไม่ใช่เยอรมันนะคะ สามารถ search ข้อมูลเพิ่มเติมใน Google ได้เลยเนาะเพราะว่าตัวหญิงเองก็หาข้อมูลจาก Google เหมือนกันนะคะ หรือเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากให้ทำคลิปแบบไหนเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับออแพร์เยอรมันนะคะ สามารถสอบถามหญิงโดยตรงได้เลยนะคะ ผ่านช่องทางคอมเมนต์ในคลิปนี้นะคะ หรือว่า Facebook IG นะคะ สอบถามหญิงมาได้เลยนะ หญิงยินดีตอบทุกคำถามที่หญิงสามารถตอบได้เลยนะคะ ยังไงเนาะวันนี้หญิงขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะอันนี้ก็คือคลิปของวันนี้ทั้งหมดเนาะแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย